คุณกำลังรับฟังพอดแคสต์ พวกเขาเล่าว่า เรื่องเล่าสยองปริศนาลึกลับ จากทุกมุมโลก
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพวกเขาเล่าว่าพอดแคสต์กับผมบิวกินครับ
และชมพู่ค่ะ มาเจอกันใน episode ที่ 2 กันแล้วนะคะ กับเรื่องราวลึกลับสยองขวัญที่เขาเล่ากันมา ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากถามคุณบิวกินว่าคุณเคยได้ยินเรื่องปอบไหมคะ
โอ้เรื่องปอบนี่ผมก็เคยได้ยินได้ฟังมาบ้างนะครับ แล้วจังหวัดบ้านเกิดผมเนี่ยก็ยังมีความเชื่อเรื่องนี้กันอยู่ แล้วคุณชมพู่ล่ะครับ
ต้องเคยฟังมาบ้างอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยชอบฟังเรื่องลี้ลับมาก
งั้นดีเลยครับ เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของปอบกัน ถ้าพูดถึงปอบเนี่ย คนส่วนใหญ่จะนึกถึงผีที่ชอบกินเครื่องในคนใช่ไหมล่ะครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันก็มักจะมาในร่างของคนแก่ๆหน่อย เป็นยายในหมู่บ้านที่ดูมีพิรุธอะไรแบบนี้ค่ะ
แต่นั่นมันก็แค่ในหนังไง จริงๆแล้วปอบเนี่ยมีหลายเวอร์ชันมาก บางที่เชื่อว่าปอบคือคนที่เล่นของเข้าตัว คือพวกที่เล่นคุณไสยแล้วคุมของไม่ได้ครับ สุดท้ายของมันย้อนกลับเข้ามาสิงตัวเอง บางที่ก็บอกว่าเป็นปอบวิญญาณเร่ร่อน สิงใครก็ได้ที่ร่างกายอ่อนแอ แล้วทำให้คนนั้นกลายเป็นปอบต่อไป
เหมือนโรคติดต่อเลยนะคะเนี่ย
นั่นแหละครับที่คนกลัวกัน เวลาใครป่วยๆสู้ผอมแบบหาสาเหตุไม่ได้เนี่ย คนก็มักจะสงสัยว่าเขาเนี่ยเป็นปอบ
อันนี้คล้ายกับที่ดิฉันเคยได้ยินมาบ้างเหมือนกันค่ะ บางที่มีพิธีล่าปอบโดยที่ให้ชาวบ้านรวมตัวกันทำพิธีเพื่อจับปอบออกจากหมู่บ้าน
แต่บางครั้งมันก็เลยเถิดนะครับ เพราะมีบางกรณีที่คนถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบ แต่เขาอาจจะไม่ได้เป็น แล้วคนที่โดนกล่าวหาว่าเป็นปอบเนี่ยโดนหนักเลยนะ บางคนโดนขับไล่ออกจากหมู่บ้านเลยครับ
โห ฟังดูเหมือนเป็นการล่าแม่มดในยุคก่อนเลยนะคะ แล้วนอกจากปอบทั่วไปเนี่ยคุณบิวกินเคยได้ยินเรื่องของพญาปอบไหมคะ
เคยนะครับ เขาว่ากันว่าพญาปอบหรือห่าก้อมเป็นปอบที่มีอาคมสูงกว่า ไม่ใช่แค่กินเนื้อคนหรือสัตว์ แต่มันสามารถควบคุมปอบตัวอื่นได้ครับ
โห ฟังดูน่ากลัวมาก แล้วถ้าหมอผีทั่วไปปราบปอบได้พญาปอบจะถูกปราบยังไงได้คะ
อันนี้แหละครับที่เป็นปริศนาว่ากันว่าการจะกำจัดพญาปอบเนี่ยต้องใช้วิชาหมอผีโบราณครับ และบางครั้งก็ต้องสะกดมันด้วยเครื่องรางพิเศษ หรืออาจจะต้องจับใส่หม้อดินและสะกดวิญญาณไว้ และเอาไปฝังไว้ไกลๆผู้คนครับ
ที่ว่ามานี้พญาปอบนี่คงมีฤทธิ์เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับ นอกจากเรื่องราวที่เล่าไปแล้ว วันนี้พวกเรายังมีเรื่องราวมานำเสนอเกี่ยวกับปอบมาเล่าสู่คุณผู้ฟังได้ฟังอีกครับ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่มาจากรายการสถานีผีดุเรื่องหม้อแตกตายที่เล่าโดยคุณคิงครับ
ค่ะ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณคิงและครอบครัวนะคะ โดยเรื่องนี้นะคะเกิดขึ้นกับคุณแม่ของคุณคิงค่ะ คุณแม่ของคุณคิงเนี่ยท่านเป็นคนชอบหาของป่าตามนิสัยของคนเฒ่าคนแก่ ชอบหาของป่ามาแจกเพื่อนบ้านอะไรประมาณนี้ค่ะ หลังๆมานี้พอคุณแม่ของคุณคิงเนี่ยท่านอายุมากขึ้น คุณคิงก็จะคอยห้ามไม่ให้เข้าป่า เพราะว่ากลัวคุณแม่อาจจะไปเป็นลมเป็นแล้งในป่าได้ แต่ด้วยความคนแก่อยากจะไปอะค่ะ คุณแม่เนี่ยก็เลยรบเร้าคุณคิง จนบ่อยเข้า คุณคิงก็เลยใจอ่อนยอมพาคุณแม่ไป โดยตอนแรกเนี่ยพาไปในเขตป่าชุมชน ก็พบว่ามีร่องรอยของคนอื่นๆ ก็เข้ามาหาของป่ากันหมดแล้ว คุณคิงเนี่ยก็ เลยบอกคุณแม่ว่างั้นเรากลับกันดีกว่า แต่คุณแม่ไม่ยอมกลับค่ะ
อ๋อครับ
คุณแม่บอกคุณคิงว่าไหนๆก็ออกมาแล้ว พาแม่ไปอีกที่นึงหน่อย ซึ่งที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นป่าช้าโบราณค่ะ ฟังจากสถานที่เนี่ยคุณคิงเลยถามว่ามันจะไปได้หรอ มันเป็นป่าช้าโบราณ คุณแม่ก็บอกว่าป่าช้าหลายร้อยปีแล้วมันร้างมานานแล้ว ตอนนี้มันเป็นป่าธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ไปได้ คุณคิงไม่อยากให้คุณแม่ไป แต่คุณแม่เนี่ยรบเร้าจนคุณคิงยอมพาไป พอไปถึงป่าจุดนั้นค่ะ คุณแม่ก็บอกให้คุณคิงส่งแม่ไว้ตรงนี้แหละ ค่อยมารับคุณแม่กลับช่วงบ่ายสองบ่ายสาม พอถึงเวลานัดที่คุณคิงจะต้องไปรับคุณแม่นะคะ คุณนี้ก็กลับไปรับคุณแม่ที่จุดเดิม แต่สิ่งที่แปลกไปคือคุณคิงเนี่ยเห็นคุณแม่นั่งกอดเข่าตัวสั่นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ คุณคิงก็เลยรีบเข้าไปหาคุณแม่ค่ะถามคุณแม่ว่ามีเหตุร้ายอะไรหรือเปล่า คุณแม่เนี่ยก็บอกคุณคิงว่าไม่ต้องถาม ไม่ต้องพูด รีบพาแม่กลับ คุณคิงเนี่ยก็เลยพาคุณแม่กลับบ้านค่ะ ขณะที่คุณคิงขับรถจักรยานยนต์อยู่เนี่ยโดยมีคุณแม่ซ้อนท้าย คุณคิงก็เหลือบไปมองกระจกซ้ายขวาของรถ คุณคิงเนี่ยก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดผ้าถุงสีดำนั่งอยู่ตรงข้างตรงที่คุณแม่นั่งก่อนหน้านั้นนะคะ คุณคิงเนี่ยก็เลยเรียกคุณแม่ แต่คุณแม่ก็บอกว่าไม่ต้องพูดกลับบ้านเดี๋ยวนี้ พอกลับถึงบ้าน คุณแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วรีบเดินขึ้นบ้านไป คุณคิงเห็นคุณแม่เงียบไปนานเลยเดินขึ้นบ้านไปดู ก็เห็นคุณแม่เนี่ยนั่งสวดมนต์ชุดใหญ่อยู่เลย คุณคิงเลยนั่งรอ จนคุณแม่สวดมนต์เสร็จ คุณคิงเลยเข้าไปถามคุณแม่ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณแม่ก็บอกว่าแม่รู้สึกใจคอไม่ค่อยดีเลย คุณคิงด้วยความเป็นห่วงคุณแม่ ได้ถามว่าใครทำอะไรแม่ไหม เดี๋ยวเขาพาไปแจ้งความ คุณแม่ก็บอกว่าไม่มีใครทำอะไรแม่ แต่มันก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับแม่ คุณแม่นี่ก็เลยเล่าให้คุณคิงฟังว่าในระหว่างที่แม่กำลังขุดมันอยู่ หาของป่าไปเรื่อยๆ จนไปถึงลานไทร สัญชาตญาณของแม่เนี่ยบอกว่าพื้นที่ป่ามันอุดมสมบูรณ์มาก ทำให้ได้มันเป็นจำนวนมาก คุณแม่ก็เลยขุดเพลิน ระหว่างที่ขุดๆอยู่นั้น เสียมของแม่ก็ไปกระทบบางอย่างใต้ดินดังโพละ ด้วยความตกใจแม่เลยเอามือค่อยๆเขี่ยดินออก ปรากฏว่าสิ่งที่เสียมไปกระทบคือหม้อดินที่แตกเรียบร้อยแล้ว
อ๋อแต่เพราะเสียมของคุณแม่ไปโดนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอคุณแม่เห็นแบบนั้นเนี่ยแกก็เขี่ยต่อ แกก็เห็นว่าในนั้นเนี่ยมีกรวยดอกไม้ ผ้ายัน กับสิ่งที่มันเหมือนเศษเลือดแห้งๆค่ะ คุณแม่เนี่ยด้วยความตกใจ แกเลยเขี่ยดินมากลบๆไว้ แล้วหันหลังจะเดินออกจากป่า พอหันหลังปุ๊บ คุณแม่แกก็ได้ยินเสียงกรี๊ดของผู้หญิง ด้วยความที่ขวัญเสียอยู่แล้ว แม่ก็เลยรีบเดินกลับทางเดิม แต่ก็เดินไปก็วนกลับมาจุดเดิม
ทั้งๆที่คุณแม่เนี่ยชำนาญป่านะครับ
ใช่ค่ะ พอคุณแม่เนี่ยเริ่มเห็นท่าไม่ดีแล้ว คุณแม่เลยยกมือไหว้เจ้าป่าเจ้าเขา บอกว่าลูกมาทำมาหากินไม่ได้มารบกวนอะไร ช่วยเปิดทางให้ลูกได้ออกไปที พอเดินไปอีกสักพักคุณแม่ก็เห็นทางออก แกก็เดินไปตามทางแต่ตลอดทางคุณแม่บอกว่า แม่ได้เห็นผู้หญิงคนนึงใส่ผ้าถุงสีดำ เสื้อมัดย้อมสีดำ ผมยาว หน้าขาว บ้างก็เดินสวนกับแก บ้างก็ยืนยิ้มอยู่ตามพุ่มไม้ระหว่างทางที่แม่เดินออกมา แม่ก็ทำเป็นเดินผ่านไปเฉยๆ แต่มันก็ยังเจออีก เจออีก เจออีกระหว่างทาง จนแม่บอกว่าถ้าไม่หยุดกวนกันแม่จะแช่งแล้ว แล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็เลยหายไป แม่ก็เลยเดินมานั่งที่ต้นไม้ใหญ่จนคุณคิงมารับ พอคุณคิงได้ฟังก็บอกแม่ว่าแม่อาจจะตาฝาดคงไม่มีอะไร แม่ก็บอกว่าแม่ไม่ได้ตาฝาด แม่อาจจะเจอของไม่ดีในป่าเข้า คุณคิงก็ปลอบใจแม่ว่าไม่เป็นไร สวดมนต์ไหว้พระก็คงจบ พอตกคืนนั้นคุณแม่ฝันเห็นผู้หญิงคนนั้นกระโดดเกาะคอแม่แล้วขอมาอยู่ด้วย คุณคิงเลยชวนคุณแม่ไปทำบุญ หลังจากนั้นคุณแม่ก็มีอาการแปลกๆ เริ่มมีอาการปวดท้อง คุณคิงก็เลยพาคุณแม่ไปหาหมอ แต่พอกินยาสามัญประจำบ้านไปแล้วคุณแม่ก็ดีขึ้น คุณคิงก็เลยคิดว่าคงไม่เป็นอะไรมาก หลังจากนั้นไม่กี่วันคุณแม่ก็ปั่นจักรยานไปซื้อของในหมู่บ้าน แต่ดันเกิดอุบัติเหตุคุณแม่รถล้มลงข้างทาง คุณแม่เนี่ยบอกว่ามีคนวิ่งตัดหน้ารถ คุณคิงเลยบอกว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วไปโรงพยาบาลตรวจร่างกายเลยดีกว่า พอไปตรวจแล้วเนี่ยผลออกมาว่าคุณแม่ไม่เป็นอะไร แต่แม่มีอาการปวดท้อง หมอเลยนำคุณแม่ไปตรวจแบบละเอียดให้ ก็ไม่เจออะไร
ไม่เจออะไรเลยเหรอครับ
ไม่มีอาการป่วยอะไรให้เห็นเลยค่ะ แผลฟกช้ำก็ไม่มี คุณคิงเลยพาคุณแม่กลับบ้าน พอกลับมาบ้านคุณแม่ก็มีอาการปวดท้องขึ้นมาอีก ปวดแบบนอนไม่ได้ทั้งคืนเลย คุณคิงเนี่ยเลยตัดสินใจพาแม่ไปหาหมออีกรอบนึง รอบนี้คุณหมอก็เลยให้แอดมิทที่โรงพยาบาลค่ะ โดยห้องที่แม่แอดมิทเนี่ยเป็นห้องรวม แต่มีคนไข้แค่2เตียง คุณคิงก็นอนเฝ้าคุณแม่ที่ด้านล่างเตียงค่ะ ช่วงกำลังจะหลับคุณคิงก็ได้ยินเสียงคนเดินมาข้างเตียง ก็เลยลืมตาตื่นขึ้นมา เห็นเท้าเปล่าคู่นึงยืนอยู่ข้างเตียง คุณคิงเลยรีบลุกขึ้นมาดู แต่ก็ไม่เห็นใคร คุณคิงก็คิดว่าคงลืมไหว้เจ้าที่ เลยทำการไหว้เจ้าที่และขอซื้อที่ตามความเชื่อ คืนนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนเช้า คุณคิงเลยไปใส่บาตร คืนที่2 คุณคิงค่อนข้างที่จะเตรียมพร้อม สวดมนต์ไหว้พระเสร็จ กำลังจะนอนแต่เกิดปวดท้องกลางดึกเลยไปเข้าห้องน้ำ พอกลับมาก็เห็นเหมือนมีคนมายืนชะโงกหน้าก้มดูคุณแม่ที่ข้างเตียงเป็นลักษณะผู้หญิงผมยาวเสื้อผ้าสีเข้มๆ คุณคิงเลยรีบเดินเข้าไปพอใกล้จะถึงเตียงผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป
โอ้ยขนลุกเลยครับช็อตนี้
คืนก่อนมาแค่เท้าคืนนี้มาทั้งตัว คุณคิงเลยถอดพระในคอคล้องให้กับคุณแม่ พอเช้ามาคุณคิงก็ไปคุยกับคุณหมอเรื่องอาการของคุณแม่ค่ะแต่คุณหมอก็บอกว่าหลังจากที่ดูอาการมา2 คืนไม่มีอะไรผิดปกติ ทั้งผลเลือดและผลแลบปกติทุกอย่าง
ไม่เจออะไรเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะอาการทางกายปกติทุกอย่างคุณหมอเลยอนุญาตให้กลับบ้าน พอกลับมาบ้านคุณคิงก็คุยกับพ่อว่าในเมื่อเรารักษาทางหมอแล้วเราก็รักษาทางความเชื่อด้วยดีกว่า เดี๋ยวเราพาคุณแม่ไปหาพระให้ท่านรดน้ำมนต์ให้ตอนนั้นคุณคิงยังไม่ได้เล่าสิ่งที่แม่เจอในป่าให้พ่อฟัง พอไปหาพระให้ท่านรดน้ำมนต์ให้เสร็จสรรพก็พาแม่กลับบ้าน พอถึงบ้านเนี่ยลูกศิษย์หลวงพ่อก็มาตามคุณคิงเลยได้ไปหาพระท่านอีกรอบหนึ่ง พอไปถึงท่านก็ยื่นตะกรุดพร้อมสายสิญจน์ให้บอกให้เอาไปให้แม่คล้องหน่อยหน้าแม่ดูดำๆหมองๆดูไม่แจ่มใสบางทีคนเราเจ็บป่วยอาจจะมีอะไรมาแฝงได้พอฟังจบคุณคิงก็กราบขอบคุณท่าน พอกลับมาที่บ้านคุณคิงก็เอาตะกรุดกับสายสิญจน์เนี่ยมาคล้องให้แม่ปรากฏว่าอาการปวดท้องของแม่เนี่ยค่อยๆดีขึ้น คุณคิงเลยพูดกับคุณพ่อว่า พาแม่ไปหาหมอทำไมแม่ไม่ดีขึ้นแต่พอพาไปรดน้ำมนต์แม่ก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆงั้นเราเอาอีกสักทางไหมพ่อ คุณพ่อก็เห็นด้วยเลยบอกคุณคิงว่างั้นเราไปหาปู่เล็กกันปู่เล็กก็คือน้องชายของปู่ของคุณคิงค่ะ และปู่เล็กเนี่ยเป็นหมอธรรมหมอยาสมุนไพร พอไปหาปู่เล็กแล้วเนี่ยคุณคิงก็เล่าให้ฟังว่าแม่เจ็บป่วยยังไงไปหาหมอก็ไม่เจออะไรพอเล่าเสร็จปู่เล็กก็หยิบว่านมาหัวหนึ่งแล้วบอกวิธีใช้คือฝนหัวว่านหัวนี้ผสมกับน้ำให้แม่ดื่ม ถ้าแม่ดื่มแล้วไม่มีอะไรก็ถือว่าปลอดภัยแต่ถ้าแม่ดื่มแล้วอ้วกออกมาแล้วเป็นอะไรบางอย่างเนี่ยต้องเป็นอาถรรพ์บางอย่างแน่ๆ คุณคิงก็ลาปู่เล็กกลับบ้านมาถึงบ้านคุณคิงก็จัดการตามที่ปู่เล็กบอกเอาให้แม่ดื่ม ผ่านไป10 นาทีไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นแต่พอผ่านไปอีกสักพักหนึ่งคุณแม่บอกว่าแม่มวนท้องแม่จะอ้วก คุณแม่ก็อ้วกออกมาเป็นลิ่มเลือดสีดำๆเหม็นคละคลุ้งเลยคุณคิงก็ตกใจคิดว่าคุณแม่เนี่ยช้ำในจากตอนที่รถล้มหรือเปล่าเลยรีบพาคุณแม่ไปโรงพยาบาลประจำจังหวัด ไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอก็ตรวจอย่างละเอียดเลยแต่ก็ไม่พบอะไรหมอบอกว่าปกติทุกอย่าง
ปกติทุกอย่างอีกแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะคุณคิงได้ยินแบบนั้นเลยขอหมอแอดมิดเพื่อดูอาการคุณแม่ ในคืนแรกอาการปวดท้องของคุณแม่เริ่มกลับมาคุณคิงไปสำรวจที่ตัวคุณแม่ก็พบว่าตะกรุดเนี่ยไม่ได้เอามาจากที่บ้านด้วย คุณคิงก็คิดว่าโอเคไม่เป็นไรสวดมนต์ไหว้พระน่าจะได้อยู่ ห้องที่คุณแม่แอดมิทเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น5ค่ะมีระเบียงอยู่นอกห้องสามารถชมวิวชมอะไรได้ ในขณะที่คุณคิงกำลังนั่งมองวิวคิดอะไรเพลินๆเนี่ย คุณคิงก็เห็นเหมือนคนนั่งยองๆที่ขอบระเบียง คุณคิงด้วยความตกใจกลัวเขาคนนั้นจะตกลงไปก็เลยรีบวิ่งออกไปดู ปรากฏว่าไม่เจอใคร คุณคิงเนี่ยก็รีบชะโงกลงไปดูด้านล่างก็ไม่เจออะไรตกลงไป
โห น่าขนลุกครับ
สุดๆค่ะ หลังจากนั้นคุณคิงก็รีบเข้ามาในห้องหาบทสวดมนต์ชวนแม่สวดด้วย สวดไปได้สักพักคุณคิงก็เหมือนนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ไหว้เจ้าที่โรงพยาบาลเลยลงไปไหว้เจ้าที่ ไหว้เสร็จก็ขึ้นมานอนเฝ้าคุณแม่ตามเดิม ระหว่างที่นอนอยู่ คุณคิงบอกว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวผมมวยสีขาวยืนลูบหัวแม่อยู่ ด้วยความตกใจคุณคิงก็อุทานออกมา ผู้ชายคนนั้นก็หันมามองพร้อมกับยิ้มให้แล้วค่อยๆจางหายไป
เฮ้ย
คุณคิงคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เลยยกมือไหว้ขอบคุณที่มาช่วยดูแลแม่ ก็อยู่โรงพยาบาลต่อสักแป๊บนึงคุณหมอก็มาบอกคุณคิงว่าแม่ไม่ได้เป็นอะไร
แบบนี้มันดูย้อนแย้งกับอาการของคุณแม่เลยนะครับ
ใช่ค่ะตอนอยู่โรงพยาบาลแม่ก็ปวดท้องเป็นระยะระยะ ส่วนใหญ่จะปวดช่วงเย็นไปจนถึงกลางคืน พอแม่ปวดท้องเนี่ยคุณคิงก็เรียกพยาบาล พยาบาลก็ตรวจอาการคุณแม่แบบละเอียดก็ไม่พบอะไร จนหมอบอกว่ากลับบ้านเถอะครับคุณคิงเลยพาคุณแม่กลับไปพักที่บ้าน พอกลับมาถึงบ้านคุณแม่มีอาการปวดท้องหนักขึ้นแบบที่ร้องตั้งแต่ 6 โมงเย็นถึงตี 5
ทั้งคืนเลยนะครับแบบนี้
ค่ะพอคุณแม่ปวดมากๆคุณคิงก็พาไปโรงพยาบาลอีกก็ไม่พบอะไร หมอเลยฉีดมอร์ฟีนให้คุณแม่คุณแม่ก็สงบได้พักหนึ่งพอมอร์ฟีนหมดฤทธิ์อาการปวดท้องก็กลับมาอีก เป็นอยู่แบบนี้เดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวไปโรงพยาบาล บ่อยเข้าคุณคิงเลยชวนพ่อไปหาปู่เล็กอีกครั้งหนึ่งคุณคิงนึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้เล่าเรื่องที่แม่เจอให้ปู่เล็กฟัง
ทำไมคุณคิงถึงไม่เล่าตั้งแต่แรกล่ะครับ
ด้วยความที่คุณคิงเขายังไม่เชื่ออะไรมากค่ะเขาก็เลยยังไม่ได้เล่า ก็คิดว่าคงไม่มีอะไรพอปู่เล็กได้ฟังก็บอกว่าไม่ใช่แหละ เลยให้คุณคิงพาไปดูจุดนั้นด้วยความที่ผ่านมาหลายเดือนพื้นที่ป่าก็เปลี่ยนไปบ้าง หากันอยู่นานจนจุดสุดท้ายคุณคิงรู้สึกขนลุกเลยบอกพ่อกับปู่เล็กว่าน่าจะเป็นบริเวณนี้แหละเลยลงมือขุดกัน ขุดๆไปก็ไม่เจออะไรปู่เล็กเลยนั่งบริกรรมคาถาสักพักหนึ่งก็ลืมตาขึ้นมาแล้วบอกคุณคิงว่าคงเป็นคราวเคราะห์ของแม่แล้วแหละเขาซ่อนไว้ไม่ให้ใครเห็นพร้อมกับบอกว่าอย่ายุ่ง คุณคิงก็ถามคุณปู่ว่าทำยังไงได้บ้าง เพราะคนป่วยก็ทรมาน ญาติคนป่วยก็ทรมานจิตใจ ปู่เล็กก็บอกว่าสิ่งที่ทำได้คือกลับไปดูแลแม่ให้ดี แล้วปู่ก็พากลับ และบอกว่าอย่าหันหลังไปมอง พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยอาการคุณแม่ก็แย่ขึ้นเรื่อยๆ มีอยู่คืนนึงที่อยู่ๆคุณแม่ก็ลุกขึ้นมานั่งยิ้ม เลียปากตัวเอง ทั้งๆที่กลางวันเนี่ยแม่ไม่มีแรงจะทำอะไรเลย อาหารก็ให้ผ่านสายยาง คืนนั้นที่แม่ลุกขึ้นมานั่ง แม่ก็บอกคุณคิงว่าแม่หิวข้าว ด้วยความเป็นลูกเนี่ยก็ดีใจที่แม่อยากอาหาร คุณคิงก็รีบไปต้มข้าวต้มให้กิน พอกินคำแรกแม่ก็บอกว่าเหม็นไม่อยากกิน แม่อยากกินก้อย
ก้อยดิบๆเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เนื้อดิบๆใส่ตับใส่เลือด คุณคิงก็ไม่อยากให้แม่กินอะไรดิบๆเพราะแกป่วยอยู่ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปทำให้สุกให้ แม่ก็บอกว่าไม่เอาไม่อยากกินสุก อยากกินแบบเลือดๆ คุณคิงเลยพยายามหลอกล่อให้แม่เนี่ยกินข้าวต้มให้หมดก่อน แล้วบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้กิน คืนถัดมาคุณแม่ก็ลุกขึ้นมานั่งชันเข่าอีก ทั้งๆที่ตอนกลางวันเนี่ยคุณแม่นอนร่างกายอ่อนแรงมาก คืนนี้คุณแม่บอกว่า ถ้าได้กินเลือดสักถ้วยเนี่ยแม่คงแข็งแรง คุณคิงก็มองหน้ากันกับคุณพ่อ บอกพ่อว่ามันแปลกๆ พ่อเลยถามถึงตะกรุดที่หลวงพ่อให้มา คุณคิงเลยไปเอาตะกรุดมาคล้องคอแม่ หลังจากคล้องตะกรุดแม่ก็เริ่มมีอาการแปลกๆ บอกคุณคิงว่าคืนนี้มันร้อนเนาะ คุณคิงเนี่ยเลยบอกคุณแม่ให้นอนเดี๋ยวเช็ดตัวให้ พอเช็ดตัวเสร็จคุณแม่ก็หลับ คุณคิงก็ไปนอน จนกลางดึก คุณคิงได้ยินเสียงกุกกักกุกกักบนบ้านเลยตื่น พอตื่นมาเนี่ยก็เห็นคุณแม่นั่งหันหลังอยู่มุมห้อง คุณคิงเห็นแบบนั้นเลยถามแม่ว่าแม่จะฉี่หรือเปล่าเอากระโถนไหม แม่ก็ไม่ตอบ คุณคิงเลยเดินไปหาคุณแม่ พอใกล้ๆจะถึงเนี่ยคุณคิงก็เอามือไปแตะบ่าแม่ แม่ก็ค่อยๆหันมามองคุณคิง ในปากแม่ก็เคี้ยวอะไรสักอย่างอยู่ ด้วยความที่ไม่ได้เปิดไฟ อาศัยแค่แสงจากข้างนอก คุณคิงเลยมองไม่ค่อยชัด คุณคิงก็ถามคุณแม่ว่ากินข้าวเหรอครับ คุณแม่ก็ตอบว่าแม่กำลังกินยา คุณคิงเลยพยายามเพ่งดู พอสายตาเริ่มจะชินกับความมืดเนี่ย คุณคิงก็เห็นว่าแม่กำลังเคี้ยวตุ๊กแกอยู่
เฮ้ยเอาจริงดิ
จริงค่ะ ตุ๊กแกสดๆ เลือดนี่เปื้อนเต็มปากแม่เลย ด้วยความตกใจคุณคิงก็ตะโกนถามแม่ว่าแม่ทำอะไร แม่ก็บอกว่าแม่กำลังกินยา ยารักษาโรค
ก็มีความเชื่อที่กินตุ๊กแกเป็นยาอยู่นะครับแต่ก็ไม่น่าจะกินสด
ใช่ไหมล่ะคะ คุณคิงก็บอกว่าไม่ได้นะแม่ ต้องกินแต่ยาหมอเท่านั้น คุณแม่ก็บอกกับคุณคิงว่า เนี่ย ดี คุณคิงเลยตะโกนเรียกคุณพ่อให้ตื่น แล้วรีบวิ่งไปเปิดไฟ พ่อก็ตื่นมาถามว่าเป็นอะไรกัน คุณคิงก็บอกพ่อว่า เนี่ย แม่กินตุ๊กแก เลือดเต็มเลย ตอนนั้นพ่อยืนอยู่ข้างแม่ แล้วบอกคุณคิงว่า แม่มานั่งกระโถนเฉยๆ คุณคิงก็รีบเข้าไปดูแม่ สรุปคือไม่มีรอยเลือดคราบเลือดอะไรเลย
ๆอ้าว
คุณคิงก็บอกคุณพ่อว่าผมเห็นจริงๆผมเห็นแม่กำลังเคี้ยวตุ๊กแกจริงๆพ่อ พ่อก็เลยบอกว่า คุณคิงเนี่ยตื่นนอนใหม่ๆก็อาจจะตาฝาด ขณะที่คุยกันอยู่ด้วยความที่บ้านของคุณคิงเป็นบ้านไม้สองชั้นคุณคิงเหมือนได้ยินเสียงคนวิ่งวิ่งเหยียบผนังบ้าน
ฮะ ผนังบ้าน
ใช่ค่ะเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงวิ่งกระทืบเท้าตามผนังบ้านจนคุณพ่อเนี่ยบอกให้คุณคิงไปเอาขวานมาพ่อจะเอาไปจามมันคุณคิงได้ยินแบบนั้นเลยบอกพ่อว่าอย่าดีกว่าพ่อสิ่งที่คุณคิงเห็นก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นเรื่องจริงและสิ่งที่กำลังวิ่งรอบบ้านอยู่ตอนนี้อาจจะเป็นสิ่งที่แฝงร่างแม่อยู่ก็ได้ จากนั้นคุณคิงและคุณพ่อก็เลยพาคุณแม่มานอน พอพาคุณแม่มานอนคุณคิงก็สังเกตเห็นว่าตะกรุดของหลวงพ่อที่คล้องไว้ที่แม่เนี่ยหายไป คุณคิงก็เลยหาตะกรุดปรากฏว่าไปเจออยู่ใต้เตียงก็เลยเอาตะกรุดมาคล้องให้แม่ตามเดิม พอคล้องตะกรุดเสร็จแม่ก็นอนหลับสบายในคืนนั้น พอเป็นแบบนี้เนี่ยคุณคิงเลยคุยกับคุณพ่อว่าเราควรหาวิธีอื่นแล้วแหละ หลังจากวันนั้นคุณคิงก็เลยเชิญปู่เล็กมาทำพิธีต่างๆเท่าที่ปู่เล็กจะทำได้ แต่ปู่เล็กก็บอกว่า เหมือนเราไม่สามารถจะทำอะไรได้แล้ว หนักขึ้นอาการของคุณแม่ก็ยิ่งทวีคูณ ปวดท้องชักดิ้นชักงอทั้งคืน และยิ่งกว่านั้นคือเวลาที่ จะเข้าห้องน้ำเนี่ย บ้านคุณคิงต้องลงไปเข้าห้องน้ำด้านล่าง คุณคิงลงมาเข้าห้องน้ำก็ได้เห็นผู้หญิงชุดดำผมยาวเหมือนที่เห็นที่โรงพยาบาลยืนอยู่ตามมุมต่างๆนอกรั้วบ้าน พอเห็นแบบนี้คุณคิงเลยพยายามหาวิธี คุณคิงเลยไปคุยกับปู่เล็กว่ามีวิธีไหนก็งัดออกมาได้เลยปู่เล็กบอกว่าทำอะไรไม่ได้มันเป็นเรื่องของเวรกรรม พอตกคืนนั้นคุณคิงก็ฝันเห็นหมาดำตัวใหญ่ กระโจนขึ้นคร่อมร่างคุณคิงและพยายามจะกัดคุณคิงคุณคิงก็สู้กลับ ก็สู้ได้นะคะจนหมาดำตัวนั้นยอมแพ้แล้วก็เดินออกไปแต่ก่อนจะจากไปมันก็หันมามองคุณคิงด้วยตาที่แดงก่ำ และทิ้งท้ายไว้ว่าเดี๋ยวเจอกัน พอฝันแบบนั้นเนี่ยตื่นมาคุณคิงก็เลยไปคุยกับปู่เล็กปู่เล็กก็บอกคุณคิงว่าปอบถ้าฝันถึงหมาดำต้องเป็นปอบแน่ๆค่ะ
ปอบ
คุณคิงก็ได้แต่นั่งคิดไปถึงเรื่องที่แม่เล่าให้ฟังบวกกับเรื่องปอบที่เคยฟังมาเรื่องทั้งหมดมันโยงเข้ามาผูกด้วยกัน พอมันเป็นแบบนั้นแล้วเนี่ยคุณคิงเลยไปหาหลวงพ่อเล่าทุกอย่างให้หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อท่านก็บอกว่า มันไม่ใช่กิจของสงฆ์นะโยมที่จะไปปราบผีแต่เดี๋ยวหลวงพ่อจะไปเยี่ยมแม่โยมที่บ้าน พอท่านไปถึงบ้านก็พูดคุยให้กำลังใจคุณแม่ คุยกับคุณแม่เสร็จท่านเลยมาคุยกับคุณคิง หลวงพ่อท่านบอกคุณคิงว่า โยมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ไม่น่าจะช่วยได้แล้วเพราะตอนนี้เหมือนเขาหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ไม่สามารถแยกพวกเขาออกจากกันได้ คุณคิงก็ถามหลวงพ่อว่าไม่มีวิธีเลยเหรอครับหลวงพ่อก็บอกคุณคิงว่าคาดคะเนจากสิ่งที่เห็นสิ่งที่แฝงร่างแม่ตอนนี้น่าจะเป็นหาก้อมหรือพญาปอบ
โห คือเป็นปอบที่อยู่จุดสูงสุดเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ พอหลวงพ่อคุยกับคุณคิงเสร็จก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยว พรมน้ำมนต์ให้ หลวงพ่อก็จะไปพรมน้ำมนต์ให้คุณแม่ของคุณคิงที่นอนอ่อนแรงอยู่ พอกำลังจะพรมน้ำมนต์ให้จากที่คุณแม่นอนอยู่เนี่ยคุณแม่ก็เอามือไปจับไม้ที่หลวงพ่อใช้พรมน้ำมนต์ หลวงพ่อก็บอกให้ปล่อยแต่คุณแม่ก็จับอยู่แบบนั้นพร้อมกับยิ้มแล้วก็หัวเราะให้หลวงพ่อ หลวงพ่อเลยพูดว่าอย่ามารบกวนเขาให้มันมากเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันก็ไม่ควรมาทำกันขนาดนี้ คุณแม่ก็จับไม้พรมน้ำมนต์อยู่ก็ไม่พูดอะไรเอาแต่มองหลวงพ่อตาแข็งพร้อมกับหัวเราะ จนรอบสุดท้ายที่หลวงพ่อบอกให้ปล่อยมือจากไม้พรมน้ำมนต์คุณแม่ก็ปล่อย หลวงพ่อท่านเลยบอกว่าไม่พรมแล้วน้ำมนต์งั้นก็ต่างคนต่างอยู่ พอหลวงพ่อท่านกลับอาการของคุณแม่ก็ทรุดลงเรื่อยๆ คุณคิงเห็นแบบนั้นก็เลยดึงแม่เข้ามากอดแล้วพูดกับคุณแม่ว่า ถ้าแม่ไม่ไหวแม่ก็ไม่ต้องฝืนนะครับตั้งแต่แม่เริ่มป่วยจนถึงตอนนี้ก็6 เดือนแล้วคุณคิงบอกว่าเห็นแม่เป็นแบบนี้แล้วมันทรมานใจคนเป็นลูก
6 เดือนเนี่ยก็ครึ่งปีเลยนะครับ
ใช่ค่ะคนเป็นลูกเห็นแม่ทรมาน คุณคิงก็เลยบอกคุณแม่ว่าถ้าแม่ไม่ไหวแม่ไปได้เลยนะ คุณแม่ได้ยินดังนั้นก็เหมือนจะพูดอะไรกับคุณคิงด้วยความที่ใส่เครื่องช่วยหายใจก็ฟังไม่ชัดคุณคิงเลยก้มลงไปฟัง ก็ได้ยินคุณแม่พูดว่า ฆ่ามันไทรใหญ่ใต้ดินแล้วแม่ก็สิ้นใจคาอ้อมกอดคุณคิง
โห มันน่าเศร้าใจมากเลยนะครับแบบนั้น
หลังคุณแม่เสียไม่ถึงนาที ตัวของคุณแม่เนี่ยก็ลีบลงไปแบบผิดปกติมากแถมยังมีกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนคุณแม่เน่ามานานแล้ว หลังจากนั้นคุณคิงก็จัดงานศพให้คุณแม่ให้ดีที่สุดพอเสร็จจากงานศพแล้วเนี่ยคุณคิงเลยไปหาหลวงพ่อบอกหลวงพ่อว่าขอเถอะครับถึงมันจะไม่ใช่กิจของสงฆ์แต่ถ้า ที่หลวงพ่อว่ามามันเป็นหาก้อมเนี่ยมันอาจจะไปทำร้ายคนอื่นๆได้อีก คุณคิงเลยนิมนต์หลวงพ่อไปที่จุดที่คุณคิงคาดว่าเป็นจุดที่แม่พบหม้อดิน พอไปถึงเนี่ยตอนแรกท้องฟ้าโปร่งใสมากแต่พอหลวงพ่อเดินเข้าไปในป่าเนี่ย ฟ้ามันครึ้มขึ้นมาทันทีเลย พอไปถึงบริเวณลานไทรแล้วเนี่ยทุกคนก็ช่วยกันขุดหาแต่ก็ไม่พบอะไร หลวงพ่อท่านเลยบอกว่า ให้เอาธูปไปปักบอกเจ้าที่เจ้าทางคุณคิงก็ทำตามจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทาง หลวงพ่อก็บอกให้คุณคิงเนี่ยทำจิตใจนิ่งๆคุณคิงก็หลับตาทำจิตนิ่งๆตามที่หลวงพ่อบอก คุณคิงบอกว่าพอหลับตาทำจิตให้นิ่งแล้วเนี่ยเหมือนมีคนมากระซิบที่ข้างหูให้เดินไปข้างหน้าสี่ก้าว พอลืมตาขึ้นมาคุณคิงก็พยายามหันมองซ้ายขวาแต่ก็ไม่เห็นใครเพราะทุกคนยืนอยู่หน้าคุณคิง คุณคิงเนี่ยเลยเดินไปข้างหน้าสี่ก้าวตามที่ได้ยินเสียงกระซิบ คุณคิงก็ขุดสักพัก ก็ได้ยินเสียงโพละ คุณคิงก็คิดว่าน่าจะใช่ก็เลยใช้เสียมเขี่ยดิน ก็เห็นเป็นหม้อดินที่แตกอยู่แล้วโดยในนั้นมีกลวยดอกไม้ ผ้ายันแล้วก็สิ่งที่เหมือนเลือดแห้ง อยู่ครบตามที่คุณแม่เล่า พอเห็นแบบนั้นแล้วหลวงพ่อก็เลยบอกให้ทุกคนถอย และหลวงพ่อก็ทำพิธีฌาปนกิจให้สิ่งสิ่งนั้น ถวายผ้าไตรทำทุกอย่างเพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณ ระหว่างที่ทำพิธีก็จะมีทั้งเสียงกรีดร้องของผู้หญิง เสียงลมกรรโชกแรง หลวงพ่อบอกทุกคนว่าไม่ต้องตกใจอยู่เงียบๆไว้ จนเสร็จพิธีเสียงทุกอย่างก็เงียบลง ท้องฟ้าที่เคยครึ้มก็กลับมาสดใสเหมือนเดิม พอจบเหตุการณ์นี้ไปแล้วเนี่ย ทุกคนก็เข้าไปในป่าเขตนี้ได้ตามปกติ คุณคิงบอกว่าคุณคิงเนี่ยจะตามข่าวตลอด แต่ก็ไม่มีใครเจอเรื่องแปลกๆแบบที่คุณแม่ของคุณคิงเคยเจอ เรื่องทั้งหมดก็จะประมาณนี้ค่ะ
เอาล่ะครับ ถ้าเรามองในยุคปัจจุบัน คำถามคือ ปอบมันยังมีอยู่จริงไหมครับ
ถ้ามองตามวิทยาศาสตร์ บางทีอาการที่คนคิดว่าเป็นปอบเนี่ยอาจจะเป็นโรคทางร่างกายหรือจิตใจก็ได้ เช่น โรคประสาทหลอนหรือโรคที่ทำให้ร่างกายซูบผอมเร็วผิดปกติค่ะ
ใช่ๆอย่างโรคบางอย่างที่ทำให้กินเยอะมากแต่ร่างกายยังผอมลงเรื่อยๆ นี่ก็ดูคล้ายอาการปอบเลยนะครับ
แต่ถ้ามองตามความเชื่อของคนเฒ่าคนแก่หลายคนก็ยังบอกว่า พวกเขาเคยเจออะไรบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เช่น เห็นเงาลึกลับหรือมีเสียงแปลกๆตอนกลางคืน
บางคนก็เชื่อว่าปอบอาจจะไม่ได้หายไปจากโลกนี้ แต่มันก็แค่เปลี่ยนวิธีซ่อนตัวนะครับ
เฮ้ย นี่คิดแล้วหลอนเลยนะ
เอาล่ะ ก่อนจะขนลุกไปมากกว่านี้ ถ้าคุณชอบเรื่องลี้ลับแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของเราครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า
สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเขาเล่าว่า